สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาน้องๆเนี่ยสอนพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ครับ พื้นฐานเรื่องอะไรบ้างที่จำเป็นที่ต้องใช้ในช่วงชั้นม.ปลาย เริ่มจากนะครับเรื่องแรกก่อนเลยก็คือพื้นฐานด้านจำนวน จะมีแบบฝึกหัดนะครับ ทั้งหมด 30 ข้อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ทดลองฝึกทำกันนะครับ เรามาเริ่มกันจากข้อที่ 1 ถ้า x มีค่าเท่ากับ 2 แล้ว square root 1บวก 5x ลบ x กำลัง2เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าใด วิธีการทำข้อนี้นะครับนำค่า x เท่ากับ2เนี่ยมาแทนในสิ่งที่โจทย์ต้องการจะรู้ครับ ตรงนี้นะ square root 1บวก5คูณ2ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2 square root 1บวกกับ5คูณ2ได้10ลบกับ2กำลัง2ได้4เท่ากับ square root 1บวก10ได้11ครับ11ลบ4ได้7ข้อนี้ก็ตอบ square root 7นั่นเองนะครับ